นางเอกดังสูญเสียครั้งใหญ่จนเป็นซึมเศร้า ติสต์หนักไปดูศพเพื่อปลง สูญเสียครั้งใหญ่ต้องพบจิตแพทย์ สวยแซ่บไม่ส่างจริงๆสำหรับนักแสดงสาวเจ้าบทบาทน้ำผึ้ง ณัฐริกาที่วันนี้มาเปิดใจแบบหมดเปลือกในรายการ Woody Interview ถึงเรื่องราวในอดีตเคยติสต์หนักถึงขั้นนั่งรถเมล์ไปดูศพเพื่อปลงชีวิตที่ศิริราช และเคยสูญเสียครั้งใหญ่เป็นซึมเศร้าจนต้องพบจิตแพทย์ แต่ก็ผ่านมาทุกอย่างมาได้ เพราะใช้ธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ชีวิตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ น้ำผึ้ง ตอนนี้ดีค่ะ มันลงตัว เหมือนแก่ขึ้นแล้วจิตวิญญาณมันเติบโตขึ้นสบายตัวขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าน้ำผึ้งมีความสบายตัวในการใช้ชีวิตมาเป็นสิบปีแล้วนะ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำ เหมือนชีวิตเลือกได้ น้ำผึ้งใช่ แต่มันเจอวิกฤตไง สัตว์ที่เราเลี้ยงถึงช่วงแก่แล้วมันจะตายเรื่อยๆ เลยได้เจอกับความเกิดแก่เจ็บตาย ได้เจอมาในช่วงอายุสี่สิบกว่า เรียงกันเลย เราก็เลยมีความทุกข์ ไม่มีอะไรแน่นอน เราเองก็ไปได้ทุกเมื่อ ดังนั้นกับคนที่ยังเหลืออยู่ในชีวิตเราก็ต้องให้เวลากับเขามากขึ้น น้ำผึ้ง จริง อยู่ดีๆเดินไปกราบเท้าคุณแม่แม่ตกใจเลยอะ แบบว่าไม่เคยเจอแบบนี้ แต่เรารู้ว่ามันไม่แน่นอนจริงๆ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ก็เลยกล้าทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่หลายคนไม่ทราบก็คือน้ำผึ้งมีการสูญเสียครั้งใหญ่ติดต่อกัน ทำให้เกิดเป็นซึมเศร้าไปเลย น้ำผึ้ง ใช่ค่ะ ลูกรักจากไปทีละตัวทีละตัวรวมกัน หกถึงเจ็ด ตัวทั้งแมวทั้งหมาทั้งกระต่าย ต้องปรึกษานักจิตวิทยา แล้วเราบอกเขาว่าเราจะต้องเข้มแข็ง เขาก็บอกว่าคุณน้ำผึ้งพูดคำว่าเข้มแข็งบ่อยมาก แต่เขาบอกว่าบางทีไม่ต้องเข้มแข็งอ่อนแอบ้างก็ได้ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างก็ได้ เราก็เลยหายเข้มแข็ง เริ่มขี้อ้อน ขอความช่วยเหลือคนอื่นว่าช่วยปลอบใจเราหน่อยนะ เรากำลังเศร้า แล้วเขาก็บอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วไปทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข น้ำผึ้งก็เห็นว่าสิ่งที่มีคุณค่าก็คือไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงที่เขาไม่ได้กลิ่นอีกแล้วในชีวิต เพราะว่าเขาตัดกล่องเสียงไป ทำให้พูดไม่ได้และไม่ได้กลิ่น น้ำผึ้งไปช่วยกองทุนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียง ทำให้เขากลับมาได้กลิ่นอีกครั้งทั้งกลุ่มเลย ไปทำกับคุณหมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ซึ่งยังทำต่อเนื่องทุกปีค่ะ ถือว่าเป็นบุญที่ใหญ่หลวงมาก น้ำผึ้งโชคดีมากเลย เหมือนเราจะช่วยเขานะ แต่จริงๆเขาช่วยเรา เขาช่วยให้เรารู้สึกแบบน้ำผึ้งร้องไห้เลย รู้สึกว่าตายได้แล้วอะ นี่แหละคุณค่าของชีวิตที่เราทำมากที่สุดในศักยภาพที่เรามี เริ่มจากการที่เราสูญเสียสัตว์เลี้ยง แล้วมีปัญหาทางจิตเวชตามมา เท่าที่คุยกับนักจิตแพทย์ มันเกิดขึ้นได้ยังไง น้ำผึ้ง มันก็คืออุปทานการยึดติด มองเห็นว่าเขาเป็นลูก คิดว่าเขาเป็นลูกขึ้นมาจริงๆ มันจะต้องไม่ตาย ต้องได้รับการรักษาอย่างดี แต่เราไม่รู้ว่าทุกอย่างมันเกิดแก่เจ็บตาย แล้วมันก็ทยอยตาย เราก็เลยรับไม่ได้ ก็เลยเป็นซึมเศร้า เวลามาทำงานจะไม่มีใครรู้เลย เหมือนในใจมันร้องไห้ตลอดเวลา แต่ว่าข้างนอกเราแฮปปี้ สักพักหนึ่งมันก็จะทนไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลา จะเป็นเก็บกด ก็เลยต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ยังเลี้ยงสัตว์อยู่ไหม น้ำผึ้งก็ยังเลี้ยงอยู่ค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้บางตัวที่ป่วยมากๆ เหมือนจะ ไอ ซี ยู แบบนี้ เราก็ทำใจได้แล้ว อยู่ด้วยกันไปก็พยายามอุ้มเขาบ่อยๆ วันที่เขาไม่อยู่ เราจะได้ไม่ต้องเสียใจ เราได้เรียนรู้และได้เตรียมใจไว้ไหมสำหรับมนุษย์ที่จะจากชีวิตเราไป น้ำผึ้ง โอ้โห คือก็เตรียมใจเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็แก่มากแล้ว แล้ววันหนึ่งก็คงจะตาย คือไม่ได้แช่งนะคะ เราคงจะต้องได้รับโทรศัพท์อะไรที่เป็นข่าวร้ายสักวันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เป็นสอบใหญ่ของน้ำผึ้ง ต้องฟังท่านพระพุทธทาสให้เยอะกว่านี้ ช่วงนี้ก็ต้องนั่งสมาธิมากขึ้นค่ะ ตอนแรกมันจะเป็นทฤษฎีที่เราฟัง แต่ตอนหลังก็ต้องจิตว่าง แล้วเวลาที่เกิดการสูญเสียขึ้นมาจริงๆ เราจะได้ไม่ต้องเอาตัวเราไปผูกอะไรมากๆขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ยังรักนะ เพียงแต่ว่าเห็นเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ปล่อยวางมีความสุขต่อได้ง่ายขึ้น ใช้ธรรมะกับความสัมพันธ์และความรักด้วยไหมครับ น้ำผึ้งด้วยค่ะ ใช้ในชีวิตด้วยค่ะ เหมือนอย่างตอนแรกพี่เป้กลับบ้านช้า เราก็แบบทำไมกลับบ้านช้า เราก็เตรียมอาหารไว้ให้นั่นนู่นนี่ สักพักหนึ่งเราก็คิดว่าอ๋อ ในใจคิดไปแล้ว เราอยากให้เขามาทั้งๆที่จริงๆแล้ว มันไม่แน่เขาอาจจะติดธุระ เราก็เลยหายตรงนั้นไป พอใจเริ่มคิดเราก็ตัดตรงนั้น ช่างมัน เดี๋ยวเขาก็มา แล้วทุกอย่างมันก็ไม่โกรธ กลายเป็นเราไม่ค่อยโกรธคนอื่น จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้าเราไม่โกรธ อยากมีลูกไหม น้ำผึ้ง เคยอยากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็ดี ไม่มีก็สบายตัวไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ทุกครั้งที่พูดถึงน้ำผึ้ง ทุกคนจะบอกว่าเขาเป็นคนติสต์นะ ทุกวันนี้ยังติสต์อยู่ไหม และสมัยก่อนคุณติสต์ขนาดไหน น้ำผึ้ง ก็ยอมรับว่าติสต์นะคะ แต่ว่าไม่ติสต์แตกนะ เวลาทำงานก็ทำงานให้เต็มที่ เวลาที่ทำงานเสร็จเราจะลอกคราบนักแสดงออกไปเลย แล้วเคยรู้ว่าไอน์สไตน์มีเสื้อแค่ เจ็ดถึงแปด ตัวที่เป็นชุดเดียวกัน เพราะว่าเขาจะได้มีสมองไว้คิดเรื่องปรัชญาอะไรของเขา เราก็เลยเป็นแบบอย่างนั้นเราก็ต้องใส่ชุดเดียวกันเลียนแบบเขา มีเสื้อแบบเดียวกัน แปด ตัว รองเท้าแบบเดียวกันวันๆก็ใส่แบบนั้นไปกองถ่าย จนคนเขาก็แบบน้ำผึ้งมีชุดเดียวหรอ แล้วเวลาไปงานบางทีมันก็มากเกินไป น้ำผึ้งก็เริ่มไม่ใส่ส้นสูง เริ่มใส่แตะ แต่ไม่ใช่แตะคีบขนาดนั้นนะคะ ไม่ค่อยเอาชุดที่มันเป็นดารามาก เริ่มทำอะไรที่มันไปนั่งรถเมล์อะไรแบบนี้ มีคนขับรถให้นั่งก็ไม่นั่ง ไปนั่งวิน เอาให้มันเต็มที่ เพราะว่าเคยได้ยินท่านพุทธทาสพูดว่า เป็นอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง เราก็เลยเอาให้มันติดดินที่สุด แล้วก็นั่งรถเมล์ไปดูศพที่ศิริราชด้วยเพื่อที่จะปลง ตอนนั้นเป็นช่วงที่อ่านปรัชญาเยอะมาก แล้วก็หมกตัวอยู่ในห้อง ไปดูชีวิตจริงหลังจากทำงานมันคนละขั้วกันไปเลย ก็เลยถือว่าตรงนั้นแหละคงเป็นติสต์ อยากทำอะไรก็ทำจริงๆ แต่ว่ามนุษย์เรามีหลายมิตินะในความเป็นจริง เราสามารถสวมบทบาทได้อีกมากมาย เพราะชีวิตก็คือการละคร น้ำผึ้ง ไม่จำเป็นต้องกระทำเป็นอยู่อย่างต่ำตลอดนะ จะเป็นอย่างกลางอย่างสูง เราก็ทำอย่างสูงได้ รูปแบบกับสาระ รูปแบบมันก็เป็นแค่รูปแบบแหละ จะรวยจนหรืออะไร แต่ว่าข้างในสาระมันคืออะไร ก็ทำให้เราอยู่เหนือรูปแบบไปเลย เป็นอะไรก็ได้